ครับเพื่อนๆวันนี้เรามาแก้ปัญหา ไฟเบรก Isuzu ปี สองพันสิบ ชอบค้างนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาครับ ไฟเบรกติดของ Isuzu D-Max รุ่นใดเนาะ สองพันสิบ นะครับ ไฟเบรกค้าง ดับเครื่องปั๊บ ไฟเบรกยังค้างครับ แบตหมดแน่นอนครับ เนี่ยครับ นะครับ เราจะมาแก้ปัญหาด้วยวิธี ประหยัดถูกๆครับ ถูกและประหยัดมากครับ นี่ครับ ไปซื้อมาเลยครับ ที่ร้านอะไร อะไรรถยนต์นะครับ อันนี้คันเร่งนะครับ อันนี้เบรกครับ อันนี้คลัตช์นะครับ อันนี้คลัตช์ อันนี้เบรก เรามาแก้ปัญหากันครับ นี่ครับ เราไปซื้ออันนี้มา ยี่สิบห้าบาทครับ ร้านอะไหล่ครับ ทำไมเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย รูเล็กๆอยู่ข้างๆสวิตช์เนี่ยครับ สวิตช์สี เขียวๆเนี่ยครับ แล้วก็ยัด อันนี้เข้าไปในรูนั่นเลยครับ แค่นี้เองจบ ไฟเบรกไม่ค้างอีกต่อไปครับ ง่ายๆ เพียง ยี่สิบห้า บาทครับ